พี่เป็นไปได้ก็ไม่
เฮ้ย Reyna มา
โอ้ยเฮียอะไรมาเนี่ย
บินแล้ว
นี่ไง
สวย
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
โอ้โหไอ้เฮีย
เอา
กินหมดเลยพี่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยโหกระสุน
เกิด เกือบ
เชอรี่ก็ฆ่ามึงได้พวกเวนโอ้โหเหี้ยมันชุบสาม
ค่ะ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 ได้ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โหพี่ พี่แม่งงโหดเลยเฮีย พี่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ โหสุดเลยพี่
ไอ ไอได้ record ไว้ไหม
ฮะ จะเอาจะเอาจะเอากี่เอทอะสองเอทแล้วตาวันเนี้ยตาเนี้ย
จะได้มีคลิปลง YouTube ไง
ไม่เอา
อ๋อ เอทสองรอบแล้วตาเนี้ย อย่าเลยพี่เหี้ยมันเป็นสเมิร์ฟนี่
<laughs>
อายเขา แต่เชอรี่ไม่ค่อยมี